ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าจ้า 大家早晨嚟整餸俾大家睇。วันนี้จะมาทำแกงให้ดูค่ะ เป็นแกงไก่กับมะเขือนะคะ แกงไก่มะเขือ แกงแบบบ้านๆค่ะ แกงแบบแกงแบบสูตรบ้านนอกจ้ะ จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้กะทิใส่ไปแล้วละค่ะ อันนี้คือน้ำพริกแกง 個鑊嗰度有椰汁，呢度有咖喱咖喱醬嘅，整中中爛晒咗嘅，中中咗嗰個咖咖喱醬嘅材料。นี่ก็จะเป็นกะทิ ใส่กะทิค่ะกระป๋องเดียวพอไม่ใส่เยอะค่ะ แล้วก็จะมีไก่เดี๋ยว有雞嘅 นี่ก็จะมีไก่ 仲有啲圓茄同埋辣椒同埋個珍珠茄嘅，อันนี้ก็จะเป็นพริกมะเขือแล้วก็มะเขือพวงค่ะนำมาทำกันเลยค่ะพี่น้อง เปิดไฟค่ะ ใส่กะทิเข้าไปแล้ว อันนี้จะมาผัดน้ำพริกก่อน จะใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงก็จะตำเองนะคะ ไม่ใส่แบบเป็นซองสำเร็จ ก็จะตำเองเพราะว่ามันอร่อยค่ะ ใส่น้ำพริกแกงเข้าไปค่ะ 落啲咖喱醬落去，材料有香茅、有辣椒、有乾蔥、有蒜蒜頭、有南薑。ค่ะเราจะมาผัดน้ำพริกก่อนนะคะ ผัดน้ำพริกแกงก่อนค่ะ 炒呢個誒咖喱醬同埋 <coughs> 椰汁先。จะมาผัดก่อนนะคะ ผัดน้ำพริกแกงกับกะทิก่อนค่ะ ทำแบบสูตรบ้านนอกจ้ะพี่น้อง 炒到佢香先，เดี๋ยว出晒啲香味。ผัดให้เครื่องแกงมันหอมก่อนค่ะ เราจะไม่ใส่กะทิเยอะนะใส่แค่กระป๋องเดียว 炒到佢為止，整咖喱雞軟茄嘅。就會落啲金不換，ก็นี่เป็นโหระพาอ่ะเป็นโหระพาค่ะ เดี๋ยวจะใส่โหระพาทีหลังค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ แกงแบบสไตล์บ้านนอกจ้ะพี่น้อง ผัดให้น้ำพริกแกงมันหอมก่อน เช้าจะเคยเอ่อเชือกทรายที่เฮิ่งเหมยแก จะผัดเครื่องแกงให้มันหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ ไก่เข้าไปผัดค่ะ เช้าจะเคยเฮิ่งละ <coughs> 先至落雞肉落去。我用雞髀肉嘅，冇骨嘅，ก็จะใส่ ก็จะใส่เนื้อไก่ที่เป็นส่วนสะโพก ก็จะไม่มีกระดูกนะคะ 開始有啲香味啦，ก็จะกลิ่นก็จะออกมาหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราผัดอีกสัก สองนาทีค่ะ แค่นี้ละค่ะเดี๋ยวใส่ไก่เข้าไป ใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะหลอดที่ใกล้หยกเราเลยเช้า ก็จะใส่เนื้อไก่เข้าไปค่ะ เนื้อไก่ก็หั่นชิ้นบางๆค่ะ หั่นชิ้นบางมาก ไม่มีกระดูกค่ะ ซื้อเฉพาะไอ้สะโพกไก่มาที่เขาเขาเอากระดูกออกแล้ว ก็จะใส่ใบมะกรูดก็จะหล่อที่เหลงม่วงหยิบหล่อเลยแก ผัดก่อนค่ะ 炒到佢誒冇晒啲紅嗰啲誒紅色嗰啲血嘅嗰啲誒啲雞，炒到佢變色嘅，ก็จะผัดจนกว่าไก่จะเปลี่ยนสีนะคะไม่มีสีแดงแล้วแล้วถึงจะไปใส่กะทิอีก炒到佢冇啲紅嗰啲紅嗰啲血色噶啦，先至落椰汁落去。ก็จะออกสีเหลืองๆนะคะ呢個就黃色，變咗黃色啲咖喱。佢叫咗咖喱醬，但係咧冇落咖喱粉嘅。炒到佢誒乾乾乾地，ก็จะผัดให้ออกซะแห้งอีกสักนิดนึงค่ะเราหั่นบางๆมันจะได้สุกไวๆค่ะทีนี้เราใส่กะทิเราที่เยจับเราเลยใส่กะทิเข้าไป再加啲水落去嘅，ก็จะใส่น้ำเพิ่มเข้าไปค่ะรอให้เดือดก่อนค่ะ等到佢滾先至落茄茄子嘅，等到佢滾先，等一陣先大家。而家有時間我洗緊嘢先，就會洗嘢先而家。因為佢未滾啊，等到佢滾先。จะรอให้เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะล้างของก่อน เพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทำไปด้วยล้างไปด้วยจ้ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะสูตรบ้านนอก นี่จะแกงเป็นสูตรบ้านนอกนะคะ เป็นสูตรบ้านนอกค่ะเอ่อแกงแกงเหลือง สีออกเหลืองๆสวยมากเลย ก็จะปีนเจ้าหว่องเซ็ตแกเลยก่อทองนี่ก่อนี่ก่อจับโอแรงแกทีนี้ก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วนะคะ ก็หล่อที่แอร์เหล็กมงหยิบเราเลย ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลย จะได้หอมๆจ้ะพี่น้อง กลิ่นมันจะได้ออกจ้ะ จะใส่ที่หลังแล้วกลิ่นมันไม่ออกออกไม่ทันนะจ๊ะ ว่าเครื่องมันสุกแล้วเราไปใส่ใบมะกรูดนี่มันจะไม่หอมค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ผัดแล้วใส่ไปเลย ก็จะใส่ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ใส่ ปรุงรสไปเลยไปเลยค่ะ ก็จะหลอกก็ที่ทองโทไมยูโรแก ก็จะใส่น้ำปลาค่ะใส่ไปเลยผสมไปเลยจ้ะพี่น้อง ก็จะใส่น้ำปลา เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล ใส่ไปก่อนสองช้อน เดี๋ยวค่อยชิมค่ะรอให้เดือดก่อน เพื่อกันที่ซีเมทให้กำเกา รอให้เดือดก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือ รอให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ว่างเราก็จะมาทำ เราก็จะมาเด็ดใบโหระพาโรค่ะ ใกล้ก็ตังในควันแล้วเราจะเจ๋งแต่งก็ขอกำปะถูดเนี่ย 最尾搞掂搞掂晒啦，熟晒啦，先至落㗎呢個金不換。จะมาเด็ดใบโหระพารอค่ะรอให้มันเดือดค่ะ จะดูนานหน่อยนะคะ ต้องรอให้มันสุกมะเขือนี่คือจะไม่ต้มให้มันเละให้มันสุกพอดีพอ เละแล้วมันไม่อร่อยค่ะเละมากไม่อร่อยนะคะ ต้องให้สุกพอดีค่ะ ใบโหระพาโรเลยค่ะ ใส่แค่นี้กำหนึ่ง ใส่โหระพากำหนึ่งแต่ซื้อมากำหนึ่งก็จะใส่ให้หมด ใส่หมดกำหนึ่งก็พอดีละจ้ะ เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มเริ่มจะเดือดแล้ว เริ่มจะเดือดแล้วจ้ะ ก็ชิมได้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงก็จะซีเมละ ไม่เจ้าอะไรกวนนะเขายีซีเมละ ไม่เค็มค่ะ เดี๋ยวใส่มะเขือเข้าไปเลยเดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนึง ก็จะใส่น้ำตาลหลอกที่ของเราเลย ใส่ประมาณนี้สองช้อนพอละทีเนี้ย แกงออกมาแล้วจะคล้ายจะคล้ายๆเอ่ออันนี้เป็นแกงแดง แกงออกมาแล้วมันจะคล้ายๆเอ่อรสชาติแกงเขียวหวาน แต่ว่ามันจะไม่เหมือนแกงเขียวหวานมันจะออก คล้ายๆแกงเขียวหวานแต่มันจะอร่อยกว่าแกงเขียวหวานนะ ชิมได้ค่ะ เดี๋ยวใส่มะเขือค่อยมาเพิ่มรสชาติอีกทีนึง ตอนนี้เดือดแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้เดือดสักพักตั้งก็คือควันตัวสิวๆซิงจีหลอนี่แขจีหรอเลย รอให้เดือดสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่มะเขือค่ะ ก็จะดูนานหน่อยนะคะคลิปนี้ก็จะดูนานหน่อยค่ะแต่ก็จะใช้ อ่าลอยซิ้วๆแก ก็จะดูนานหน่อยนะคะรอให้มันสุกก่อนค่ะ ทำง่ายๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอชิมอีกทีนึง ถ้าใส่มะเขือไปก็จะเพิ่มน้ำปลาไปก็ใช้ได้แล้วค่ะ สุกแล้วปิดไฟแล้วก็ใส่โหระพาแล้วก็ปิดไฟ กับใบโหระพาเนี่ยเราใส่ไปเลยมันจะออกรสหวานหวานนิดหน่อยนะคะมันเพิ่มความหอมแล้วก็ มันจะเพิ่มกับ มันจะออกรสหวานหวานหน่อยหน่อย อ่ะทีนี้เดือดละ ตายควันละเอาหลอดที่แขจีเราเลย อ่าเดือดอย่างนี้แล้วแล้วทีนี้เราก็มาใส่ มะเขือ เรามาใส่เครื่องมะเขือไป ใส่เข้าไปค่ะมะเขือ เครื่องทุกอย่างเราใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง เตรียมไว้จ้าโหระพาเตรียมไว้จ้า อ่าคนอีกนิดนึง มะเขือสุกก็ใช้ได้แล้วจ้าไม่ต้องเละมาก เอาพอสุก ตั้งต้องเคยตายขวัญตั้งต้องเคยสุกที่เห่าเลยสิ้นจีหลอก จอยซีเหม่แกแท้กำเกาหาม แล้วแล้วเอ่อเอ่อหลอกที่กำปัดหุ่นจะเซ็กพอจะก้าวตีกันละ อะไรอีกก็จะ由得佢滾啦。
ก็เพื่อในการที่จะรอให้มันสุกนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำเอ่อวิธีการหมักคอหมูย่างให้ดูค่ะ ง่ายๆค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะพี่น้อง ก็เลยทำให้ดูอีก อย่างหนึ่งค่ะ วิธีการหมัก หมักหมู หมักหมูอ่าหมักคอหมูค่ะจะทำคอหมูย่างค่ะ อันนี้คือคอหมูที่ซื้อมานะคะ ที่แพ็คแช่แข็ง呢個係豬頸肉嚟㗎，我就醃醃豬頸肉俾大家睇啦，冇誒就冇嘥時間嘅，呢個等咗佢熟熟先至得嘅。咁冇嘥時間，我就示範誒醃嗰啲豬頸肉俾大家睇啦，好簡單嘅。而家我就洗乾淨佢先，我จะล้างก่อนนะคะ จะล้างคอหมูก่อนค่ะ เดี๋ยวทำหมักให้ดูค่ะ เดี๋ยวเอาเครื่องก่อน好簡單嘅，大家。等到佢滾啦，所以就冇誒嘥時間整多樣醃豬頸肉俾大家睇。洗咗佢先，我就ล้างก่อนนะคะ ล้าง ล้างคอหมูก่อนค่ะ一個兩得啊！大家整一樣變咗兩樣。我而家就示範醃嗰啲豬頸肉俾大家睇。เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็จะทำการหมัก วิธีการหมักก็อ่าคอหมูจะทำคอหมูย่างค่ะหมักก็จะง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรค่ะ อันนี้คือคอหมูที่ล้างแล้วนะคะนี่ก็豬頸肉嚟嘅，洗乾淨啦。而家我就醃俾大家睇，好簡單嘅，唔使咁麻煩嘅。วิธีการหมักก็จะใช้อ่าเป็น เป็นซอสสำหรับใช้หมัก อ่าพวกไปย่าง พวกไปปิ้งย่างค่ะอันนี้คือ อันนี้คือซอสสำหรับหมักไก่นะคะเอาเราเอามาหมักหมูได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะอันนี้ค่ะนี่ก็你咁記，你咁記醃嗰啲誒醃雞肉、醃嘢嘅，醃豬肉又得，雞肉又得，醃豬頸肉又得，雞雞髀、雞雞翼咩都得嘅，可以用嘅。呢個要嚟醃呢個豬頸肉，แล้วก็จะใช้ผงจะใช้ซอสอันนี้เนี่ยวิธีการหมักคอหมูค่ะ หมักไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็เอามาอบค่ะพรุ่งนี้ตอนเช้าจะเอามาอบค่ะ อ่า醃咗佢過一晚嘅，擠喺雪櫃咁啊，第日先攞去焗嘅。ก็จะใส่ไปในนี้เลยนะคะ ใส่ไปในนี้เลยค่ะ 落咗啲醬咧喺呢度嘅，落一包夠啦，唔好太得咁多。我我焗咗之後，我再整點咗啲醬，有醬汁嚟點嘅，點嗰啲誒辣椒粉啊、檸檬啊，ก็จะทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มก็จะก็มีน้ำปลา มีมะนาว落啲魚露啦，啲汁辣椒粉啦、檸檬啦，落啲誒蔥，落啲蔥粒落去，蔥花落去，ก็จะหมักอย่างนี้นะคะ วิธีการหมักก็จะหมักอย่างนี้ละค่ะ ง่ายๆค่ะ หมักไว้อย่างนี้ละค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ หมักไว้อย่างนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้สักคืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็เอามาปิ้งมาย่างได้ หรือว่าจะเอามาอบได้ค่ะ พรุ่งนี้จะเอามาอบค่ะตอนเช้าค่ะ ไปแล้วค่ะ วิธีการหมักคอหมูเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้แกงเสร็จก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาคนก่อน เพราะมันยังไม่สุกนะคะ 仲未熟嘅大家 มันยังไม่สุกหรอกค่ะ มันยังไม่สุกก็เลยอีกนิดเดียวค่ะ แล้วก็มาชิมได้ค่ะ ก็จะซีเมจอยซีเมแต่กำเกา ค่ะน้ำปลาค่ะ ก็จะเพิ่ม ก็จะเพิ่มน้ำตาลอีกช้อนหนึ่งก็จะเหลาะที่ของเลย เพราะว่าใส่น้ำเยอะค่ะ เดี๋ยวมาดูมะเขือสุกหรือยัง มะเขือยังยังไม่สุก นิ่มแล้วแต่ยังไม่ไม่พอเลยสัก สองนาทีสามนาที มาชิมอีกค่ะ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยแล้ว เกาเมแล้วอีกอะ ก็อร่อยแล้วนะคะเคี่ยวอีก รอให้อีกสักสองสามนาที สักสองสามนาทีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวตังจะจันนะแต่ก็เหลืองสามพันจงแกะ ค่ะ สุกแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวมาชิมอีกหน่อย เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่ใบโหระพาเข้าไปค่ะ ตอนที่กับข้าวคุณหรอเฮ้ย กำจะเซ็ตฝอกันละ กำจะยืนเส่งกันละแต่ก็ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ละค่ะ 搞掂啦，大家熟晒噶啦，落啲金不換落去咧就熄火噶啦，得噶啦，再見啦，大家，拜拜，拜啦ค่ะ，拜拜ค่ะ。